นี่ครับ ซื้อ Wi-Fi router มาเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 7 ซึ่งอุปกรณ์ที่บ้านผมก็ไม่ค่อย support Wi-Fi 7 เท่าไหร่นะ เนี่ยมือถืออะไรก็เก่าๆ คอมก็เก่า แต่เดี๋ยวอัปเกรดคอมได้ แต่ที่อยากลองเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าที่บ้านผมอะเน็ตมันตัดอยู่เรื่อยๆครับ เราเตอร์ที่ใช้ก็เป็น Wi-Fi 5 นะ ที่ผู้ให้บริการ Wi-Fi เขาแถมมา ซึ่งปัญหาที่เจอก็คือพอใช้อุปกรณ์เยอะๆแล้วเน็ตมันตัด ทำให้ผม live stream ไม่ได้นะ จนล่าสุดผมจะลองขายส้มออนไลน์ดูครับ ก็เลยหาวิธีแก้เริ่มจากการเปลี่ยน Wi-Fi ก่อน เพราะเขาบอกว่า Wi-Fi 7 เนี่ยจะแก้ปัญหานี้ได้ แต่อุปกรณ์ที่บ้านผมยังไม่ได้รองรับ Wi-Fi 7 นะ ไม่รู้จะได้ขนาดไหน ก็ต้องไปลองติดตั้งดู นี่ครับ router ใหม่มาแล้ว router เก่าหลบไป แล้วนี่ผมก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับ แล้วนี่ผมต่อจาก router เก่ามาเข้าช่อง WAN นะว่าของใหม่เนี่ยไม่มีสล็อตไฟเบอร์ครับ ต้องต่อจากของเก่ามา แล้วก็มีสายแลนอื่นๆ นี่ผมก็ย้ายมาเหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ระบบ bridge นะครับ ให้ router ใหม่เนี่ยเป็นตัวจัดการระบบต่างๆ ส่วน router เก่าก็แค่ส่งสัญญาณผ่านแลนมาอย่างเดียว เพราะถ้าเกิดเปิดสัญญาณ Wi-Fi ทั้งคู่อ่ะ สัญญาณมันจะตีกัน ส่วนวิธีติดตั้ง router ใหม่คือง่ายมากนะ เดี๋ยวนี้คือมีแอปแล้วก็กดกดไปตามขั้นตอนเลยครับ เนี่ยเขาให้สแกน QR ก็สแกนไป เขาบอกให้ถอดปลั๊กเสียบใหม่ก็ทำตามไปครับ แล้วก็นี้มันมี error แจ้งนะว่าปล่อย Wi-Fi พร้อมกัน ซึ่งอันนี้เราต่อแบบ access point อยู่ปล่อย Wi-Fi ทั้งคู่นะครับทำให้เกิดปัญหานี้ แต่ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นระบบ bridge นะครับ โดยที่ router เก่าไม่ปล่อยสัญญาณออกมา ต้องโทรไปแจ้งศูนย์บริการเขา แล้วเดี๋ยวเขาจะปรับโหมดให้เราได้ ซึ่งนี้พอแจ้งไปแล้วผมก็ต้องรอเขาดำเนินการก่อน ระหว่างรอเนี่ยก็ต้องใช้แบบ access point ไป แล้วนี่ผมย้ายมาอีกห้องหนึ่งนะครับ มา test ความเร็วให้ดูนี่ เริ่มจาก Wi-Fi เก่าก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เราปล่อย Wi-Fi ทั้ง 2 สัญญาณ ของเก่าอยู่ที่ 34 ครับ ค่าดาวน์โหลดนะ ส่วนอัปโหลดนี่ 40 กว่าๆต้องบอกว่าห้องนี้ผมใช้ 5G ไม่ได้นะ ต้องใช้ 2.4G ต่อมาลอง test สัญญาณจาก router ใหม่ Wi-Fi 7 ครับ ผลคือ โอ้โห400 500 คือ 10 เท่าอ่ะ นี่อัปโหลดประมาณ 200 คืออันเนี้ยอุปกรณ์ยังไม่รองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะครับ แค่เปลี่ยน router เฉยๆอ่ะ <laughs> ทีแรกก็แบบ เอ๊ะมันไม่รองรับเราเปลี่ยนไปมันจะเห็นผลหรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็นตัวเช็ค Wi-Fi นะว่ามันหนาแน่นขนาดไหน เห็นว่าสัญญาณมันใช้ซ้อนกันแบบเยอะมาก แล้วสัญญาณมันจะชอบรบกวนกันเบียดกันครับทำให้เน็ตบ้านผมมันจะตัดเรื่อยๆนะทุกครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือใครเดินเข้าบ้านมาเนี่ย ถือแท็บเล็ตถือมือถือมาสัก 2-3 เครื่อง มีอุปกรณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยๆมันก็ตัดแล้วครับ ซึ่ง router ใหม่ผมลองแล้วเมื่อคืนเน็ตไม่ตัด เรียกว่าแก้ปัญหาเน็ตตัดได้แล้ว คือผมก็จะสามารถ live stream ได้นะทีนี้ จากทีแรกมีข้ออ้างเรื่องอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ทีนี้ผมว่าทำได้แล้ว แต่เรื่อง Wi-Fi ยังไม่จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดคอมเนี่ย จาก Wi-Fi 5 ครับ ให้รองรับ Wi-Fi 7 โดยใช้ความรู้จากการซ่อมคอมครั้งที่แล้ว <laughs> เห็นไหมมีประโยชน์เอาไว้อัปเกรดคอมเองได้ เดี๋ยวของมาส่งแล้วอัปเกรดให้ดู